ที่ โยนไปทางมหาลัยสงขลานครินทร์แล้วเราอยู่ในฐานะที่เป็น คณะทรัพยากรธรรมชาติซึ่งจริงๆแล้วก็คือทางด้านพืชศาสตร์ผมจบพืชศาสตร์นะครับก็ไปต่อทางด้านพืชอีกนะแล้วก็กลับมาอนุรักษ์พันธุกรรมผักพื้นบ้านไม้ผลพื้นเมืองของโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยนะครับเราก็รวบรวมไว้พอสมควรนะครับที่คลองโขงโดยเฉพาะส่วนหนึ่งนั้นก็ ท่านทรงอะไรนะบอกว่าในพืชพื้นถิ่นเนี่ยนะครับควรจะเก็บเอาไว้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพืชที่สามารถที่จะ ใช้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ผมเห็นไปก็คือโทะหรือกระทุนะครับคือจริงๆพื้นบ้านเนี่ยนะมันไม่มีอะไรสำคัญซึ่งจริงๆชาวบ้านแต่ก่อนเนี่ยรู้จักในแง่ที่ว่าเขาจะมีสารสำคัญสารสำคัญตัวนั้นคือสาร antibiotic ที่สามารถที่จะ preserve ศพนะเพราะเวลาแต่ก่อนมีเยอะเยอะเสร็จแล้วปรากฏว่าเขามาใส่ไว้ในโลงศพเพื่อที่จะไม่ให้ศพเน่าเปื่อยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ก็สกัดสารตรงนั้นโลโลเมอทอนอะไรต่างๆที่เอามาใช้ในการที่จะผสมสารเครื่องสำอางอะไรต่างๆแก้สิวแก้ฝ้าแก้โน่นได้ค่อนข้างเยอะนะครับจากตรงนั้นซึ่งค่อนข้างที่จะดูว่าง่ายนะแต่ก็ไม่ง่ายมากนะเพราะว่า tissue culture ทำ cell culture จนกระทั่งไปให้มันสร้างสารชีวเคมีตรงนี้ก็ลำบากพอสมควรเพราะต้องพัฒนากันมากนะครับสตอเหรียงเนียงธงนะครับซึ่งเป็นพืชของภาคใต้คู่กับแกงไตปลาซึ่งบอกเป็นอาหารที่ไม่ค่อยที่จะ happy เท่าไหร่เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นอาหารที่บอกแล้วเป็นอาหารยอดห่วยของโลกนะครับแต่ว่าคนใต้รู้สึกแซ่บมาก strong อะไรต่างมากนะคนนครตรงนี้นั่งกันอยู่นะครับเราบอกเราชอบมากนะเราก็แจ้งต่างๆเนี่ยเหมือนกับกะเพราเนี่ยนะครับอาหารที่มีคุณค่าครบ เปี่ยมไปด้วยธาตุอาหารนะครับกินแล้วจะติดใจแต่เป็นอาหารยอดแย่ที่ติดฮิตติดชาร์ตของโลกนะครับอันนี้ก็อันหนึ่งนะครับเพราะจากตรงนั้นมาเราพัฒนามาเราทำมาโครงการของประเทศเรามีเยอะเราก็เคยไปนำเสนอในโครงการอันนี้เอามาใช้ต่างๆนะครับพอมาถึงเจอด่านทุเรียนนะครับด่านทุเรียนโอ้โหอาหารที่เป็นผลไม้ที่อร่อย King of the Fruit นะครับแต่ว่าในส่วนของการขยายพันธุ์มันไม่ง่ายนะครับคือผมเริ่มทำมาตั้งแต่ตอนปีพ.ศ. 2538 ตอนนั้นรับนิสิตเข้ามาฝึกปัญหาพิเศษทำปัญหาพิเศษโครงงานเนี่ยนะครับก็มองเห็นว่าเอ๊ะเราทำส้มเราทำอะไรนะ พืชพวกตระกูลที่มันมีปัญหาเรื่องไวรัส infection แล้วเราจะทำให้เป็น free ไวรัส free plant เนี่ยนะครับทำอย่างไรได้บ้างก็คือ shoot tip culture เอายอดแล้วหรือว่า shoot meristem ที่มีขนาดเล็กนะครับผมก็เริ่มให้เด็กนะจากตรงนั้นมาคุณลองไปเอามาแล้วก็มา ตัดตัดตัดปรากฏว่าโอ้ยพอมาตัดนะ ตัดยอดเนี่ยประมาณสักประมาณ3มิล5มิล ไอ้ยางที่มันออกมาเนี่ยนะมันมากกว่าอีกนะแล้วมันจะคลุม ไอ้เนื้อเยื่อกรองหมดเลยนะและเนื้อเยื่อก็เหมือนกับถูก ฝังเอาไว้ไปไหนไม่ได้นะผมก็หาไม่ได้แล้วก็ลองที่ยาวขึ้นลองโน่นนี่ขึ้นแล้วจนกระทั่งผม give up ไปคือไม่เอาแล้วนะครับพืชนี้นะครับนั้นตั้งแต่ปี 2533 ถึง 40 นะครับแต่พอมาตอนนี้ก็บอกอู้น้ำมันเป็นพืชที่อาจจะไปได้ค่อนข้างเยอะนะหน้าตาก็สวยอะไรสวยถ้าเราสามารถทำได้อย่าง พืชที่ต่อไปสมมติว่าทุเรียนพันธุ์ที่เป็นนางเอกตัวนี้เป็นพันธุ์ภาคใต้เนี่ยพันธุ์นางงามนะครับอาจารย์ที่ของคณะทรัพย์อาจารย์จรัสศรีนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงอาจารย์เขาไปรวบรวมพันธุกรรมแต่เป็นที่น่าเสียดายนิดนึงว่ามันไม่ครบวงจรพอมันไม่ครบวงจรปั๊บเนี่ยนะครับมันก็เลยหยุดแค่ว่าประกวดซึ่งวันที่ 26 นี้ก็จะประกวดอีกทุเรียนนะครับประกวดว่าทุเรียนพื้นบ้าน ก็มี criteria เกณฑ์ของเขาแล้วว่าจะเอามาเท่าไหร่แล้วก็จะเก็บเมล็ดเอาไว้เพื่อที่จะใช้เป็น อนุรักษ์พันธุกรรมนะครับแต่ว่าพอดี ที่แปลงก็ไม่มีที่อะไรก็ไม่มีผมก็ไม่รู้ว่าเขาอนุรักษ์ไงเราก็ได้แต่มองตาปริบๆว่ามันจะไปอยู่ที่ตรงไหนอย่างไรก็อาจารย์หลายคนก็บอกกันว่าแล้วพอทำอย่างนี้เสร็จแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนนะผมก็บอกว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็เอามา <coughs> ลองศึกษาเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจาก embryo culture เราก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ต้น embryo อันนั้นเนี่ยนะมันมาจากการผสมข้ามหรือเปล่านะครับถ้ามันมาปั๊บมันก็ไม่ true to type ไม่ตรงตามพันธุ์แน่นอนแล้วนะครับมันอาจจะเพี้ยนเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเอาต้นที่ดีที่อาจารย์เขาเก็บมาหรือชาวบ้านเนี่ยเขาจะรู้ว่าต้นไหนนะก็ไปเอาต้นนั้นมาแล้วมาจัดการทำดูเพาะเลี้ยง ส่วนยอดของมันดูนะซึ่งอาจารย์พรชัยนะครับก็ได้ให้คำแนะนำว่าในกรณีของที่ผ่านมานะเป็นตัวอย่างก็คือของขนุนก็จะทำวิธีการ ชักนำยอดรวมเอา ยอดขนาดเล็กๆเอาข้อขนาดเล็กๆของมันเอามาวางปักในอาหารนะครับแล้วก็วางเลี้ยงแต่ด้วยอย่างที่บอกตอนแรกนะยางเยอะอะไรเยอะปัญหาอุปสรรคมากนะมันก็หยุดมันไม่เจริญเติบโตเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้มันดูได้นะครับยิ่งถ้าไปฟอกฆ่าเชื้อใส่ลงไปในพวกคลอล็อกซ์ไฮเตอร์หรืออะไรพวกนี้นะก็จะไปกระตุ้นให้เขาสร้างสารออกมาค่อนข้างเยอะอีกชิ้นส่วนก็สีน้ำตาลตายไปอีกนะก็ไม่ได้อีกก็เลยมาพัฒนาว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ไปฟอกฆ่าเชื้อเขาเนี่ยได้ไหมนะครับก็จะมีวิธีการนะที่ผมจำได้นิดนึงผมเคยไปฟังอาจารย์มหาลัยศิลปากรซึ่งอาจารย์เขาอยู่ทางด้านเกษตรเนี่ยนะครับมาทางด้านนี้เขาบอกเขาใส่เบตาดีนลงไปในอาหารเขาใส่พวก antiseptic อะไรต่างๆไปในอาหารเขาเลี้ยงเนี่ยนะครับแล้วก็ปักนี้ลงไปโดยที่ไม่ต้องฟอกฆ่าเชื้อนะตอนนั้นผมก็ดูว่ามันน่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะมันไม่น่าจะโตได้ดีเพราะว่ามันมีเชื้ออะไรค่อนข้างเยอะแต่ก็ล้มลุกคลุกคลานมาพอมาตอนนี้เราบอกเรามีคลอรีนไดออกไซด์ซึ่งเขาไปใส่ใน การเลี้ยงกุ้งอะไรของเขาเนี่ยนะอาจารย์ไปฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียก่อนเราเอาตรงนั้นแหละมาใช้ประโยชน์ใส่ลงไปในอาหารเราก็ไม่ต้องไปนึ่งฆ่าเชื้อวางเสร็จไปตัดยอดมาปั๊บใส่ลงไปในนี้ได้เลยอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นด้านหน้านะครับ หน้าจอมีสไลด์เดี๋ยวก็เคลื่อนได้เลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราบอกว่าถ้าเรา ใช้วิธีนั้นนะครับเราก็เอามาเพาะเลี้ยงเราก็ไม่ต้องไปฟอกฆ่าเชื้ออาหารแล้วเราก็จะได้มาเราได้สำเร็จไปขั้นหนึ่งนะครับก็ถึงไหนๆก็บอกว่าจดสิทธิบัตรนะเพราะอวไออะไรนะที่อุทยานวิทยาศาสตร์ของเราที่โน่นนะเขาก็มีหน่วยจดสิทธิบัตรให้นะครับก็เลยจดเนี่ยนะกับวช.นะครับร่วมกันก็ได้อย่างน้อยส่วนหนึ่งนะครับเพราะถ้าเราจะไปเอาต้นนั้นมาปักเลยนะครับแต่ก่อนเราไปเอาตัดมาแล้วก็ใส่ลังน้ำแข็งใส่อะไรต่างมาตอนนี้เราไม่ไปละเราเตรียมอาหารไปใส่ตัวนี้ไปปั๊บเอาตัดยอดปักยอดปักยอดปักยอดแล้วก็คลีนลงมาสัก100 ยอดนะว่าต้นไหนที่เป็นนางเอกเราก็เอามาตรงนี้ได้แต่ทำอย่างไรที่จะให้มันเติบโตและยืดยาวได้ตรงนี้แหละจะเป็นประการสำคัญซึ่งเราได้พัฒนามาเรื่อยๆแล้วเราพบว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะมันยังได้อย่างตรงนี้ที่มีตัวอย่างนะมีอยู่บางพันธุ์อย่างพันธุ์เบตงจะตอบสนองต่อการเพาะเลี้ยงดีได้ 3-4 ยอดแต่ยอดก็ยังคงมีขนาดสั้นๆนะยังไม่พอยังไม่สามารถเอาไปชักนำรากได้อันนี้มันจะมีหลายวิธีถ้ามันยืดแล้ว ปักข้างนอกก็ได้ปักข้างในก็ได้ถ้าปักข้างในไม่ตอบสนองไปปักข้างนอกก็ได้นะครับแต่ทำอย่างไรตรงนี้มันได้เยอะจาก1ยอดให้มันได้เป็น10ให้ได้เป็น20 30แล้วใน1ปีให้มันได้สักเป็นแสนแสนละล้านต้นนะตรงนั้นจะถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะอาจารย์บอลชัยอาจารย์นภาวันตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่าทำอย่างไรที่เราจะไปกันทีละขั้นทีละขั้นระดมกำลัง นักวิจัยกันมาเพื่อที่จะช่วยตรงนี้นะครับแต่นี้ผมมองกันหนึ่งว่าพอเราได้ตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไปตัดมาเราวิธีการอนุรักษ์นะอย่างเหมือนตอนนี้ที่จะประกวดอยู่นี่นะครับพอไปปักไปชักนำให้เกิดยอดแล้วหรือเราไปเอายอดเข้ามาแล้วเราเตรียมต้นตอเอาไว้แล้วเราก็เสียบเสียบเสียบเราจะเสียบแบบทำเป็น shoot tip grafting semi shoot tip grafting ก็ได้แล้วเราอนุรักษ์ไว้ในแปลงของเราก่อนในเบื้องต้นอย่าให้มันหายไปไหนเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาพอทำพิกัดเอาไว้นะครับชาวสวนนี้ตรงนี้ไปด้านค้นหากันนะพารถเข้าไปใน ท้องที่ที่เป็นถิ่นทุรกันดารนะครับแล้วพอไปอีกทีหนึ่งเขาโค่นหายไปหมดแล้วไม่รู้หายไปไหนนะหาไม่ได้นะพอหาไม่ได้ก็ อย่างน้อยเราก็ได้กลับมาอยู่ตรงนี้ของเราได้นะแล้วก็สามารถที่เอาไปใช้ต่อประโยชน์ได้ตั้งต้นเนี่ยนะเราถึงบอกว่าพยายามที่จะบอกว่าตรงนั้นมันยังไม่ครบวงจรถ้าเขาครบวงจรทำกันให้เป็นรูปเป็นร่างนะผมยังเสียดายเลยบางทีมันยังกระจัดกระจายนักวิจัยที่ไปทำบางคนอาจจะอยู่นอกสาขานิดนะอันนี้พูดกันในบางทีก็ไปสำรวจนะอย่างศิลปศาสตร์อะไรต่างๆก็บอกเอ๊ะผมถามว่าศิล ปศาสตร์ก็ไปสำรวจแล้วเขาจะได้อะไรเขาก็ได้ว่าเป็นพันธุ์ทุเรียนถูกไหมแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ต่ออะไรต่างๆมันก็ไม่ได้อีกนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเลยบอกว่าถ้าจะเซตขึ้นมาทำนี้นิดนึงพิจารณาว่าครบกันไหมทั้งนักวิชาการทางด้านการเกษตรนัก วิชาการทางด้านสำรวจโน่นนี่นั่นนะวิเคราะห์พันธุกรรมอะไรต่างๆถ้ามีครบก็โอเคนะครับผมถึงมองตรงนั้นอันนี้ก็เลยเป็นภาพนี้ให้ดูว่าถ้าเราไปเอาตัดยอดมานะครับแล้วมาเสียบ อาจารย์ครับตรงไหนที่มันเป็น pointer นี้นะครับเนี่ยเราไปตัดยอดของเขามานางงนางงามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีเยอะแล้วเรามาเสียบบนต้นตอที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ตรงนี้เป็นยอดของเขานะครับเราตัดมาแล้วเรามาเสียบลงบนนี้นะครับแล้วเราเก็บเอาไว้ในแปลงอนุรักษ์พันธุกรรมของเรานะที่ไหนสักที่หนึ่งในที่ปริมาณนะแล้วหลังจากนั้น เราอาจจะ เสียบด้านข้างอันนี้เป็น top grafting ก็คือเป็นการขยายพันธุ์โดยการเสียบยอดอันนี้ขยายพันธุ์โดยการเสียบข้างตัดมาเหมือนกันแต่มาเสียบกับต้นโตแล้วเพราะฉะนั้นต้นโตแล้วเนี่ยนะเสียบข้างซ้ายเสียบข้างขวาเสียบข้างโน้นข้างนี้มันก็จะได้ทุเรียนหลายๆพันธุ์ในหนึ่งต้นถูกไหมครับมันสามารถทำได้แล้วแต่ก่อนเนี่ยคณะทรัพย์ ภาควิชาพืชศาสตร์เราเคยมีบุคลากรที่มีความชำนาญมากสามารถที่จะขยายพันธุ์โดยเทคนิค grafting ไม่อาศัยเพศเนี่ยนะ 99.9% ก็คือติดได้แน่นอนแต่บุคลากรท่านนั้นตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีรุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ๆนี้ก็มือใหม่นะครับพ่อเลี้ยงก็ยังอาจจะไม่ค่อยได้เท่าที่ควรเสียบก็ยังอาจจะไม่ค่อยได้นะมันเสียบหล่นเสียบหล่นอาจจะมีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับวันนี้เราก็อยากว่าในแปลงเราก็ทำในหลอดเราก็ทำเอาไว้ด้วยเพราะถ้าในหลอดจะช้ามากนะยังระดมสรรพกำลังเพราะผมมองว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ใช้เทคนิคนี้ไปก่อนนะ grafting อาจจะเป็น semi นะชักนำยอดในหลอดตะกี้เหมือนที่ได้ตรงนี้มาเนี่ยนะได้ยอดเล็กๆตรงนี้มานะครับยกตัวอย่าง ตัดตรงนี้เลยนะครับผมกำลังจะคุยตัดปั๊บแล้วไปเสียบบนยอดไปเสียบบนยอดคล้ายๆคล้ายๆทำของอะไรนะครับของ ส้มนะครับเนี่ยไปเสียบนะแล้วก็ห่อถุงพลาสติกเอาไว้เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าอยู่ในหลอดเนี่ยความชื้น 100% นะเพราะเราต้องคลุมด้วยพลาสติกเพื่อไม่ให้ความชื้นมันสูญเสียเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะไปได้เหมือนในยางพาราเองก็เหมือนกันที่เราทำ shoot tip grafting นะแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะว่า perennial นะครับเขาจะมียางเขาจะมีอะไรค่อนข้างเยอะแล้วมันจะไปเป็นตัวขัดขวางการประสานของเนื้อเยื่อระหว่าง กิ่งกับต้นตอกับกิ่งเลี้ยงเนี่ยนะไม่ให้มันเข้าไปด้วยกันได้นะเพราะแนวนี้ก็สามารถที่จะอนุรักษ์ได้ในหลายๆพื้นที่นะครับมีต้นตออยู่แล้วที่แปลงนะครับเราสามารถทำตรงนี้ได้อันนี้ก็คือเทคนิคที่ตะกี้ที่บอกไปนะครับว่าเราเอาอาหารเราใส่พวกโซเดียม อะไรนะไอ คลอรีนไดออกไซด์ลงไปนะครับเพราะอาหารเราก็ปลอดเชื้อเอาต้นเอายอดมาปักเลยนะปักเลยปั๊บไม่ต้องฟอกฆ่าเชื้อลดการใช้พลังงานลงไปเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นเทคนิคที่เราได้ที่บอกผมจดสิทธิบัตรนะครับเพราะเราไปเอาต้นทุเรียนจากข้างนอกมานะตรงนี้มาแล้วมาเสียบมาเสียบเข้าไปได้แล้วก็ลุยในหลอดเลยเองเลยก็ได้นะครับนะนี่ก็เหมือนกันการเตรียมยอดนะครับอันนี้เห็นอาจารย์นภาวรรณดูนาฬิกาอยู่นะครับผมต้องให้มีใครติด อันนี้ที่บอกว่าโดยไม่ฟอกฆ่าเชื้อนะครับโดยไม่ฟอกฆ่าเชื้อเอามาตั้งไว้ปั๊บประมาณหนึ่งเดือนนะครับเขาก็สามารถที่จะยื่นมาได้แล้วดูค่อนข้างดีพอเราเห็นแบบนี้เราใจชื้นนะเหมือนอาจารย์พรชัยบอกเห็นเขียวๆแบบนี้มาแล้วค่อนข้างใจได้แล้วพอปล่อยเข้าไปย้ายเลี้ยงไปครั้งที่สองครับก็เริ่มจะมาแล้วสีน้ำตาลแล้วเริ่มอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เวลาสาภาพกำลังนะเราก็พยายามใส่โน่นใส่นี่นะตอนนี้ได้คำตอบมาหนึ่งอันว่า pH ที่เราปรับในอาหารมันมีส่วนในการที่จะไปทำให้ อะไรนะ สารประกอบ phenolic compound เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นได้ที่ไม่เป็นพิษนะก็พยายาม raise up ขึ้นไปนักวิจัยบางทีนะเราบอกมันจูนไม่ค่อยตรงกันนะครับพอบอกไปเปลี่ยนเลย ปรับขึ้นไปจากเดิม 5.7 5.8 เนี่ยเป็น 5. เป็น 6 6.2 6.4 แต่นี้เขาก็ไม่กล้าอีกนะเขาก็ไม่ฟังคือคุยกันรู้เรื่องแล้วพอเขาไป 5.7 5.8 5.9 เอา 6.0 ตรงนี้ผมบอก range มันแคบพอมันแคบปั๊บเนี่ยนะคุณจะไม่เห็นคุณเอาของกว้างปรับขึ้นไป 6 กว่าๆเลยแล้วถ้ามันเกิดช่วงไหนมาแล้วค่อยมาทำให้มันแคบลงก็คือแนวความคิดบางทีเนี่ยมันจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะบางทีเราก็คอยไปคอยดูแลให้พอเดินไปสักพักบางทีเราก็จะรู้ว่านี่มันคืออะไรอาการนี้เกิดจากอะไรเราก็พอจะดูได้นะครับ อันนี้ที่เราไปจดสิทธิบัตรกับของ อุทยานวิทยาศาสตร์ของ มหาลัยสงขลานครินทร์นะครับร่วมกันนะครับ นะอันนี้ก็คือแนวทางที่ผมเขียนเอาไว้ว่าเราจะอนุรักษ์พันธุกรรมที่เราประกวดเอาไว้ได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะก็จะมีตั้งแต่ที่บอกเสียบยอดนะเสียบข้างไว้ในทั้งในแปลงทั้งในหลอดทดลองนะสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ตอนหลังได้อันนี้แค่ในขั้นต้นถ้าเรายังไม่สามารถที่จะขยายได้นะอาจารย์นะอย่างน้อยเราก็มีพันธุ์ที่มันไม่สูญหายจากตรงนี้ไปนะครับโอเคครับผมขอจบไว้ในตอนนี้ก่อนครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ
อาจารย์กำลังเล่นกับพืช ที่มันยากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก